สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ ร้านปืนนะครับแห่งหนึ่งที่อยู่ในอะไรวะ แคนาดานะครับนี่นะครับบินมาไกลมากนะครับไม่รู้เขาเกิดอะไรขึ้นนะครับถึงเป็นอย่างนี้มาเข้าไปสัมภาษณ์กันเลย
สำรวจอยู่สำรวจบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาอะไรดีครับ
ชื่ออะไรครับวันนี้ผมมาสัมภาษณ์คุณครับ
อะไรดีครับ
รายได้เป็นไงบ้างครับกับเรื่องนี้นี่รายได้เป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ดีครับ
โอ้มีเลเซอร์ด้วย
Hey, laser sights here.
ว้าว โอ้ปืนนี่ครบทุกชนิดเลยเนี่ยโอ้
This right here makes some shit up.
อุ้ย นี่มันปืนที่ผมถืออยู่โอ้เยี่ยมเลย แล้วก็ปืนนี้ไม่เคยเห็นเลย นะครับ
Shoot me again.
ผมขอ ถามเรื่องรายได้
Shoot me again. I dare you.
ครับ
หน่อยครับก็ตอนนี้ดีไหมครับ
ก็ดีอยู่ครับ
นะครับ
Youngin', if I can do it, you can do it.
รายได้ตอนนี้ดีนะครับแล้วคุณเป็นใครครับ
Oh, yeah.
คนมากดตู้ ATM มาเนี่ย
Laser sights here.
ถ้าเกิดเสียงดังไรก็ขออภัยด้วยนะครับ มากดตู้ ATM ใช่ไหมครับ โอ้เขามากดตู้
อย่ามากดเลยนะ
ATM ไปซื้อปืนนะครับ
อ่า
เฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเบิร์นไปเบิร์น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Hey,
ไอ้ร้านปืนแบบเนี้ยมันไม่ควรอยู่
chase this. Stop. I've got something for you.
เฮ้ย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 
หงหงฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้บ้าเอ่ย
โอ้ร้านปืนเขาพังหมดเลยเอ้ยอ้าว
Oh, hell yeah.
เฮ้ย
I'm taking
ถล่ม
เฮ้ยปืนอะไรเฮ้ย
Hell do you think you're shooting?
ทำไมปืนเขาไม่เป็นไร
อะไร
เฮ้ยปืนคนเล็กปะเนี่ย โอ้โห ปืน
Hey, that's not cool.
Weapons over here!
Seriously.
ใจเย็นก่อนครับใจเย็นใจเย็นผม
นี่ เล็งสไน
โอ้
Stop shooting Guns right here.
ใครเผาร้าน
ว่าแล้วสเปรย์นี้มาจากไหน ผมขอถามอีกทีเรื่องรายได้นะครับ รู้สึกเป็นไงบ้าง
ครับ
รู้สึกเป็นไงบ้าง
Hey, ammo here.
เวลาคนแบบ
อะไรนะ
เข้ามาซื้อปืนแล้วเขาไม่เอาอ่ะ
All right,
แค่เข้ามาดูอ่ะแล้วพอเขาขโมยออกไปแล้วคุณรู้ว่าคุณจะทำไง
gun.
Yeah, somebody don't need these.
This
ขอบคุณครับ
หยิบปืนมา
shotgun will work.
เดินเข้าไปหยิบ
แล้ว โอ้ว้าวว้าว
แล้วก็ยิง ยิงอย่างนี้แหละ
โอ้โอ้เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปไหน ไปไหน
ไอ้หลานกูไม่ได้
ไม่ต้องกลับมา
เอ้ย
อย่ากลับมานะ
ว่าเลยเอ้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 ย
อย่ากลับมาที่ร้านเราอีก
Weapons.
ก็ขอลาแค่นี้นะครับ